ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมา ตกปลาที่ คลอง จินดานะครับผมอยู่ อำเภอสามพรานนะครับผม วันนี้มาลองดูหมายๆมาลองเปิดหมายใหม่ดูนะครับว่า จะมีปลาให้เราดูหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นปลาอะไรนะครับผม ก็คอนเซปต์เช่นเดิมนะครับวันนี้ ตามหาปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์เล็กที่คลองจินดานะครับผม สำหรับหมายที่มาวันนี้นะครับผมก็ขับรถมาเรื่อยๆเนาะก็วิ่งมา ตาม จี พี เอส นะครับก็เจอนานาตกกันตั้งแต่ ช่วงช่วงนู้นนะครับ ด้านฝั่งนู้นมาเนาะ ตกกันเต็มเลยแล้วก็เราขับมาเรื่อยๆจนมาเจอตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ว่างนะครับก็เห็นไหมครับด้านหลังอาจจะเป็นที่โล่งๆเลยนะครับผมนี่ ก็มีนานาก็ตกอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านหลังอยู่ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าวันนี้จะมีปลาท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นปลาอะไร ไปชมกันครับ นี่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับยังไม่ตั้งกล้องเลยครับ หนึ่งตัวมาแล้วครับ
ยังไม่ได้อัดคลิปนะ
ปลากระมังครับผม
ยังไม่ได้อัดคลิปแต่เมื่อกี้เพิ่งลงเบ็ดไปก็ได้ปลาเลย
ใช่ตีปุ๊บกินปั๊บเลย
ใช่ยังไม่ได้อัดคลิปเลย
โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับวันนี้
ป้า รู้สึกนิวตันนั่งแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเลย
ถ่ายได้ยัง ตัวที่สองครับท่านผู้ชม
อยากหมุนนะอยากหมุนอยากหมุน
อยากให้น้องหมุนครับเอาหมุน หมุนเร็วหมุนเร็ว หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว ปลาอะไรปลาอะไรมาทางนี้แล้วนี่มานี่แล้ว ไปอยู่ด้วยอยู่ด้วย มาทางนี้มา อุ้ยปลาอะไร
ตัวเดิมอ่ะ
ยกขึ้นมา ว้าวเฮ้ยหันมาทางนี้ว้าว
ว้าว
โอ้
ลาแล้ว
โอ้ตัวที่สองครับท่านผู้ชม
ใช่
เป็นปลา ตะเพียนครับวันนี้ โอ้นั่งรอครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะตัวที่สองมา
โอ้ที่สามแต้มเนี่ย
ที่สองสิ
ใช่สอง
นี่ครับวันนี้มีน้องนิวตันชาแนลนะครับมาช่วยเรา ในการ ตกปลาด้วยนะครับนี่ครับ
เพราะว่าแม่ไปสอบ
ในตัวที่สองแล้วครับโอเคครับ
ปลาก็คือ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับเราก็ลงเบ็ดมาตั้งแต่ สิบโมงนะครับผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง ก็เพิ่งได้มาสองแต้มนะครับเป็นปลา กระมังกับปลาตะเพียนนะครับไซส์ก็ประมาณนี้ครับผม ก็กินห่างๆนะครับวันนี้ นะครับลงเบ็ดไปไม้แรก กินช่วงเช้าเลยนึกว่าปลาจะเข้าดีนะครับกินตัวแรกก็หายไปเลยแล้วก็ผ่านมาอีก เกือบชั่วโมงนะครับกินอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปลาตะเพียน ก็เดี๋ยว ตามต่อครับเผื่อมี แต้มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า เป็นปลาอะไรเพิ่มเติมนะครับผมยังไม่เจอนะครับปลานิลวันนี้นะครับเรายังตามหากันอยู่นะครับผมไป ไปตามต่อครับเผื่อมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเท่าไหร่เนี่ย เที่ยงสี่สิบห้านาทีแล้วครับผม ก็ตกปลามาตั้งแต่สิบโมงนะครับ ก็ได้ปลาสองตัวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ยังไม่มีแต้มเพิ่มเลยนะครับผมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมานะครับ เงียบกริบเลย นี่จะบ่ายโมงแล้วนะครับผม ก็ลงเหยื่อไปน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับว่าจะมีปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูเพิ่มเติมกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ เริ่มมืดมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ฝนน่าจะตกในไม่ช้านะครับ ก็เดี๋ยวชุดสุดท้ายที่เหลือเนี่ยครับ เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าจะมีปลาให้เพิ่มหรือเปล่าครับผม ส่วนเมื่อกี้ก็มีน้าที่อยู่ตรงนี้ครับเขามาทักทายนะครับ ก็จะพูดคุยกันนะครับ ก็บอกว่าได้ปลาสี่ตัวนะครับ ตกตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นพวกปลานิลกับปลายี่สกนะครับผม ก็โอเคครับ วันนี้ปลาถือว่ากินห่างอยู่นะครับนะยังไม่เจอปลานิลที่เราตามหานี่ก็ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวลุ้นต่ออีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปครับ
สี่โมงเย็น
ดึงมาสิปลาอะไรปลาอะไรดูสิ โอเค อยู่ในสั้นอีก นี่ นี่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สามของเราวันนี้ นี่เป็นปลาตะเพียนครับ ใช้สวยเลยหลังจากที่นั่งรอมาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆมาแล้วครับ กว่าจะได้ โอ้โห กินห่างมากเลยครับวันนี้ โอเคครับอีกหนึ่งแต้มครับ สำหรับหมายนี้ ดึงเลยครับ นี่ ไปแล้วท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับเป็นปลาอะไรครับนี่ มาครับมาครับ
ไม่มีอ่ะ
เอ้า หลุดละ โอ้ดึงถ้าคังกระเด้งเลยเมื่อกี้เนี่ย นะครับสำหรับทีนี้ก็ สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับนะครับฝนเริ่มมาแล้วนะครับผมเราก็จะทำการเก็บเบ็ดกันแล้วครับผม เอ่อเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่าได้กี่แต้มวันนี้ครับผม นิวตัน Channel ครับดึงเชือกขึ้นมาครับ อ่าดึงขึ้นมาครับนิวตัน Channel ครับ อ่า นี่ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ได้สามแต้มครับวันนี้ นะครับเป็นปลา ตะเพียนกับปลากระมังครับ สามแต้มครับวันนี้นั่ง กันมาประมาณสามชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าไม่แห้งครับสำหรับคลองจินดาหมายนี้นะครับผม ก็ขอฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้า see you บ๊ายบาย.